ได้เด้เพอซีซีมันสูง
ฟูด
เออสิมาขี่ซ้ำอัน
ปืดไปแล้ว
บ่เกี่ยวดอก
เวียบซ้ำอย่างนี้บ่ได้
มันใส่ได้ขี่ได้เบิดล่ะมึงขี่ไว้
เอ้าบ่แม่น
มันอดใจไว้อะมันต้องถัง
บ่ได้
เออ
กระตุกคันเร่งปืดไปเลย
เจ้าสิขี่ค่อยๆก็จังเวียบได้บ่ซั่นเออรถซ้ำนี่เออ
เออ
แต่เฮารถ
มันต้องทางอะ
เฮาก็ยังเออ
เอา400ก่อน400 600ค่อยขึ้นไป
โอ้ยผมขี่จนเบื่อแล้ว
ไม่
ตั้งแต่150ยัน600
เอา200ไปขับก่อนแพนทอม
เอา
200 ผมขี่จนเบื่อแล้วมันเบา
ขนาดตกเกียร์สามยังยกเนาะรถซุมนี้เนาะ
200 200พี่
พี่มีขาย มีคันนึง
แฟนทอมเออเดี๋ยวพี่เอามาให้
รถมือเดียวขับมาหลายปี
แฟนทอมนี่ แฟนทอมนี่ตัวดีนะ
กูขับไปถึงเขาใหญ่กูไปกินเหล้าอะไรมาเยอะแล้วไม่เคยล้ม
เดี๋ยวกูมาจอดให้
มีแต่ชนใช่ปะครับ
รถพี่นี่เอง
มีแต่ชนใช่ปะผมเคยลง
เออพี่ขายราคาเนาะ
กันเองเหรอ
อ๋อผมชอบแนวสปอร์ต
เออ
สปอร์ตก็ใส่กระเป๋าไปทีมันก็สปอร์ตเอาสตาร์ทเอาชุดกีฬาเลย
เริ่มไรสาระเราไป
เขียนครับ เขียนคำว่าสปอร์ตพายไปเลยว่ะ
บอลลูกพี่เริ่มไรสาระแล้ว
พอขี่ไปจอดมึงก็ ซื้อเราเนี่ยเลยสปอร์ตแล้วเนี่ยรถสปอร์ต
โอ้บ่ได้ขับรถซุมนี้สาวนี่บ่จำเป็นต้องเอื้อดอกติดนิ้วปุ๊บอ้ายพุ่นแล้ว
แต่ออมต้องใจเย็น
ดีนิ้ว
อืม
ไม่ใช่ว่าอะไรเราจะได้ทุกอย่าง
ว่าให้ว่าฟังเขาเป็นม้าเลยวะ
เอาอีหลีเด้อครับ นั่งอยู่เทิงเบาะรถนี่ปุ๊บอ้ายขอผมด้วยได้ไหมคะโอ้ยมาสิครับ
โอ้ขันปานนั้นเขาบ่เป็นผู้สาวดอกเว้ยเฮ้ยสิมาติดนิ้วโป้บ่แม่น
วัน
เกินไปบ่
ม้าล่ะ
ออมขนาดนี้มีคิดแค่นี้มึงโอ้โห เดี๋ยวให้จบแล้วกันนะ
นะ
หลังจากนั้นรางวัลจะได้
จบแล้วไม่จบแน่
เดี๋ยวมันก็ตามมาเอง
เออ แล้วก็เก็บเงินแล้วเอามา เอาเงินมาผมไม่ได้เงินน่าจะพ่อหรอก
เฮ้ย ว่าหันเพิ่นเฮือดไหลเก็บเงินได้ตั้ง1,600 1,700แต่แม่ไปถามให้หลังจากนั้นอาทิตย์นึงว่าบ่พอบ่ให้รถหายหมดเลยบ่รู้ไปไส
เอา ไปแก้เงินบอกเป็นเรื่องปกติ
เออแย่เฮิร์แย่เฮิร์
ไปแก้เฮือ มันมีแน่ล่ะวัยรุ่นน่ะ
หมดมาสองสามกลมเนาะ
เออ
วันนั้นหมดสองสามกลมใช่ไหมเออ
นั่นบอก เริ่มกินเราเรียกเราพี่ตีบอก
เงียบหลาย
กินน้ำง่ายบ่
บอก มากินน้ำหน่อย
มัน บ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบ้านยายไหม
เขาคิ้วตรงนาตี
พรุ่งนี้ไปบ้านยายกับแม่นะ ไปเจอกันบ้านยาย
ไปหยังติดรอดอ
โอ้ไปรอ
ไปไม่ได้10 วันเต็มไม่มีสิทธิ์
เอาดีแล้วดัดพื้นกี่ทีเนี่ย
เปรี้ยว
ไหนดูแขนนี่ ตรงข้อนี่แหละ
แข็งแข็งแข็ง
โอ้โหมือ
ฝ่ามือตีนใหญ่
ร้องมือเหรอฝ่ามือ
ไปดูไอ้ป๊อปเลยประมาณนี้
เดียว
งัดข้อกับไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปมันบ้างัดข้อ
ใส่ไงวะบอกป๊อป
มันถ่าผมงัดคอตลอดเลยป๊อปโอ้สูงไม่ได้
เสื้อเลย
อีเดียวพี่
โอ้แต่ว่าป๊อบนี่
อีหลีบอกป๊อปนี่แน่น
หนา
บักป๊อปนี่
แน่นแน่นทั้งคอทั้ง
ปิ๊กเลย
ตันตึกเลย
สัน
แมน
ทั้งคอเข้ามาเลยนี่
ป๊
ไอ้ป๊อบนะ
แน่นหมดเลย
อบนี่ ป๊อบนี่ก็นี่เลย
นักก็นี่อันนี้หัวจะเริ่ม
อันนี้เพิ่งจะเริ่ม
เดี๋ยวจะมาเออเดี๋ยวปีสามกัน
ป๊อบนี่แน่นปึกเลยมานี่โอ้โห
โอ้ทหารเหรอ
แน่นทุกอย่างยกเว้นหน้าท้องใช่ปะ
ไม่
โอ้หน้าท้องยิ่งหนายิ่ง้แน่นเลยบอกป๊อปน่ะ
โอ ย ป๊อบนี่
เนี่ยตีให้แหนติ๊กเลยเนี่ย
สีได้นั่น
เออแน่นแน่นแบบใด
เนี่ยไม่ประโยชน์ใครมัด
แน่นแฟบ
เนี่ย สั้นเดียวเอาอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยสี่แพ็ค
ซิ
เฮ้ยบอแมน
วันแพ็ค
วันแพ็ค
16 15 10
วันแพ็ค
วันแพ็ค
วันแพ็คยังเอาไปอยู่
เราต้องใจเย็น
กวนเดียวอยู่เลย
เราเห็นเขาเล่นรถน่ะถามว่า พอไปขี่เนี่ยเบื่อนะพอขี่บ่อยๆเนี่ยเบื่อ
ไม่เห็นเบื่อเลยขี่ได้
มันยังไม่อิ่มตัว
เอ้า
มันยังไม่อิ่มตัวยังไม่ถึงจุด
ก็ดูว่าถ้าเราได้มันไหนก็
ตรงนั้นอีก
แต่ไม่ใช่ว่า
น
ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ไม่ใช่แต่เราทำอะไรหรือเปล่าที่เราจะได้ของไปเราทำคนดีหรือเปล่า เราเรียนจบหรือเปล่า เรามีเงินมาออกตืมหรือเปล่าอย่างนี้นะ
ก็ศีรษะแบบนี้นั่นนี่ไปเอาใส่กรอกบ้านมูแม่มูไอ้มัน
กี่ทุ่มกี่ทุ่มแล้ว